สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวประวันหนองกระโทกอยู่ชั้นม.3/2 เลขที่ 13 วันนี้จะพาไปดูหมู่บ้านกัน นี่ร้านในหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านโคกตะเคียนสามัคคี มานี่ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าโรงเรียนนะคะ ประตูเปิดไม่ได้ มุด ดูนี่นะคะ ไปด้วย ไปด้วย ไปกันเลย Let's go Let's go ซ้ายมือก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะคะ แล้วก็จะมีสนามตะกร้อนะคะที่สนามตะกร้อ อันนี้ก็จะเป็นสนามวอลเลย์แต่ว่าไม่เคยกวาดเลยมั้ง ดูใบไม้หน่อย ถ่ายใบไม้ดิ เรียไม่เคยกวาดเลย โรงเรียนอนุบาลนะคะ ใช่แล้วมานี่เดินมานี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของอนุบาล ก็จะมีอย่างนี้นะคะทุกอย่าง นี่นะคะมันเป็นอาคารเรียนแต่ว่าเขาปิดอยู่ อันนี้ก็จะเป็น เรียกว่าศาลา
ศาลากลาง
ศาลากลางโรงเรียน อันนี้
เลยเหี้ย
<laughs> ควรดูไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นที่มีแค่นี้แหละ เล่นไหม นี่นะคะ แล้วก็จะทด อันนี้ก็จะเป็นที่ขายขนมตอนพักเที่ยงนะคะ เพราะว่านี่เลย อันนี้ก็เป็นที่เคารพธงชาตินะคะ อันนี้เขาเรียกว่าสวนหย่อมนะคะ ไม่เคยกวาดเลย อันนู้นก็จะเป็น ห้องพักครูเหรอ
อืม
เออนั่นแหละห้องพักครู
ลงหาไม่ไปวะ
มาทางนี้ทางนี้ดีกว่า อุ้ยอันนี้เขาสร้างอะไรมาไม่รู้ แต่เขากำลังสร้างเนาะ นั่นแหละ อุ้ยตรงนี้ก็จะเป็นที่รับประทานอาหารตอนพักเที่ยงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเพาะเห็ดนะคะแล้วก็อันนี้บ่อปลา โรงเพาะเห็ดแต่ว่า แล้วก็อันนี้จะเป็นแปลงปลูกผักนะคะอุ้ยนี่ เขาปลูกผักกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดกับผักบุ้งนะคะ อันนี้ไม่รู้ แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณที่ล้างจานนะคะ ตอนนั้นเราเตี้ยๆแล้วล้างอย่างนี้เลยดูตอนนี้ คนมันสูงเลยเนาะ คนมัน ใช่ว่าห้องน้ำไหม
ไปห้องน้ำรีวิวผู้ชายกันนะคะ
เขาดูหน่อยห้อง
ชักโครกไหมพ่อ
แต่ก่อนไม่เคยมีนะคะจำไว้จำไว้ มีรูปวาดด้วย โอ้ my god เป็นซิงค์ เอาไว้แปรงฟันเอาไว้ล้างหน้าเอาไว้อาบน้ำนะคะ
ฮะ
สีแม่มึง เฮียน่ารักว่ะ
ได้
อันนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำไว้เก็บน้ำ อันนี้ก็จะเป็นตัวอาคารเรียนนะคะตั้งไม่ใช่ถ่ายกู เออ เราจะพาขึ้นไปบนอาคารกัน มา let's go let's go อุ้ยเขาทาสีสวยอยู่นะ อันนี้ขึ้นมาขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของครูนะคะ ข้างหน้าต่างนะจ๊ะ มาแอบดูครูขี้กัน ครูไปเรียนนั่งเล่นนะคะ อันนี้ห้องป.6 ห้องป.6 ห้องป.6 อุ้ยห้องป.5 นะคะ ห้องป.4 นะคะ มาดู มาค่ะ เราจะไปดูวัดกันต่อ ว่ามาค่ะตามไป เอ้ยตามมา อันนี้คือโรงรถครูนะคะ แล้วก็อันนู้นอ่ะทะลุไปก็เป็นวัดเลย โรงเรียนกับวัดอยู่ข้างกันนะคะ อันนี้เป็นกุฏิ พระนะคะ อันนี้ก็เป็นกุฏิ เจ้าวาด
ที่เจ้าว่าอยู่นู่น
อ๋ออันนี้กุฏิเจ้าอาวาสนะคะ นู่นที่เข้าไปไหว้พระไง ตรงนี้คืออะไรนะ
ศาลาเก็บของ
โอเค
ศาลาเนี่ยวัดอะ โรงอาหารของวัดอะ
เข้าไปนู้นศาลาทำพิธีศพนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เมรุเผาศพนะคะ แล้วก็จะเป็นเจดีย์นะคะ
ไม่ต้องไปข้างหลังหรอกมา
อันนี้จะเป็นศาลาทำพิธีศพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศาลากลางหมู่บ้านนะคะ
ไปไหน
ไปดูสระ ขี่รถตกสระขี่รถตกสระอ้าว นี่ก็จะเป็นสระอะไรบ้างเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ็นเดี๋ยวติดจริง
ให้สระอะไรนะ
สระกลางหมู่บ้าน
สระกลางหมู่บ้านนะคะ น้ำใสมาก